กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับในช่อง PhuKaBert Channel นะครับก่อนอื่นนะครับลุงภูก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับโปรดดลบันดาลให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับจงอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ราบรื่นนะครับทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ โอเควันนี้นะครับลุงภูนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลังจากที่ลุงภูนะครับได้มีการมอบป้ายนะครับให้กับทางลุงพลนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายไว้บอร์ดนะครับหรือว่า รูปของลุงพลกับป้าแต๋นนะครับที่ไปตั้งอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือส่งป้ายที่ว่าเป็นป้ายเชียร์นะครับที่เป็นป้าย FC ของลุงพลเนี่ยไปทั้งหมด8ป้ายนะครับก็ยังไงเนี่ยตอนนี้ก็คือถึงบ้านลุงพลอย่างเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วนะครับก็ถือว่าภารกิจของลุงภูเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผม ในฐานะที่เป็น FC ลุงพลคนหนึ่งนะครับแล้วก็รักแล้วก็หวังดีกับครอบครัวของลุงพลนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแต๋นหรือว่าครอบครัวน้องโอมน้องน้ำมนต์ทุกคนนะครับ ลุงภูก็รักแล้วก็หวังดีทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากให้ครอบครัวของลุงพลเนี่ยมีความสุขนะครับฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ลุงภูสามารถทำได้นะครับในสภาวะที่ลุงภูเป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับที่พอจะทำได้นะครับเท่าที่มีเวลา นะครับก็สามารถที่จะหยิบยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งของหรือไม่ได้เป็นของที่ไปมอบให้กับลุงพลโดยตรงแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นการชื่นชมรักนะครับแล้วก็อยากจะให้กับ FC ที่ไปเยี่ยมลุงพลเนี่ยได้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับจึงทำป้ายต่างๆนั้นขึ้นมาเนาะโอเคก็ตรงนั้นเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับก็คือลุงภูเนี่ยก็ได้ไปดูคลิปของ พี่ท่านหนึ่งนะครับก็เห็นบอกว่าทางลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นเนี่ยไปซ่อมรถนะครับแล้วก็ข้างๆร้านเนี่ย แล้วก็ไปข้างๆร้านนะครับปรากฏว่ามี FC นะครับ FC คนหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์อภิชาตินะครับซึ่งเป็นนักสะสมพระนะเห็นบอกว่ามี Facebook ด้วยนะครับชื่อพระสมเด็จสยามนะครับ ก็เป็นคนสะสมพระทีนี้เนี่ยเขาก็ชื่นชอบทางลุงพลกับป้าแต๋นนะครับก็เลยนำพระสมเด็จเนี่ย2องค์นะครับมามอบให้กับลุงพลและก็ป้าแต๋นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ ซึ่งมูลค่าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมูลค่าเนี่ย เห็นบอกว่าเป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับกับพระเนาะแต่ทีนี้เนี่ยก็คือเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเรื่องของสิ่งบูชาต่างๆนะครับก็ไม่ควรที่จะประเมินเป็นเรื่องของมูลค่านะครับก็ยังไงเนี่ยอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจศรัทธานะครับแล้วก็คนทำดีเนี่ยยังไงก็ต้องได้ดีอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฝากเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมาดี้พีทนะครับ มาดี้พีทนะครับ ซึ่งเป็นชาเพื่อสุขภาพนะครับ เห็นหลายคนก็คือถามมานะครับว่า เอ๊ะ ชาตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรนะครับ เห็นปิ่มซีโฟบอกว่ามันช่วยเรื่องของลำไส้นะครับ ทำความสะอาดลำไส้ บางครั้งเนี่ยลำไส้เรานะครับที่ ทั้งชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเราไปทานอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ หรือไปทานอาหารปิ้งย่างนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไร อาจจะส่งผลเรื่องของการทำให้มีเรื่องของมะเร็งอะไรต่างๆได้ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆ สิ่งสกปรกที่มันไปเกาะอยู่ตามลำไส้อะครับ มันก็จะถูกชะล้างออกไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่ทานแรกๆอะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ธาตุเบาอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะถ่ายง่ายขึ้น แต่คนที่ธาตุหนักก็อาจจะต้องกินหลายซองหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะถึงทำให้ถ่ายได้ดีขึ้น ทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าช่วงแรกนะครับของการถ่ายเนี่ย ก็อาจจะมีกลิ่นเหม็นพอสมควรนะครับ อันนี้คือเป็นผลปฏิกิริยาหลังจากที่เราได้ทานชาตัวนี้เข้าไปนะครับ แต่บอกได้เลยว่าชาตัวนี้เนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพในเรื่องของการชะล้างสิ่งสกปรกในลำไส้ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ 1 กล่องเนี่ยก็คือ 390 บาทนะครับ น่าจะมีประมาณ กี่ซองนี่ทางลุงภูยังไม่ได้ซื้อมาทานนะครับ แต่ว่าก็ลองไปปรึกษาดูแล้วกันตามเบอร์ที่เคยให้ไว้นะครับ ก็ยังไงช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยลุงภูต้องได้1 ล้านนะ ยังไงช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับ ใครที่ชื่นชอบ การทำอาหารนะครับเบเกอรี่นะ ยังไงเนี่ยฝากติดตามช่อง Food Day Channel ของน้องเขาด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ PhuKaBert Channel ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับลุงพลยังไง หรือข่าวสารอื่นๆนะครับลุงภูก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ยังไงติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ